ประเสริฐพระเสรเเกเมธวัยประเข้า,ป,ขา,า,าประางอด้ตสภาญาตบุคคเก่าตอนนี้มีข่าวืนบ้าบอดเมืองหวังเหียบผ่นนั่งเ่นไปเป็นปน,ปน,นั่งหลูกนางเมียถ้พาพง์มรสุมยอมสยงคำคำวาตีตอนนี้พะยะาที่โัมันเป็นไทยเกิดวัน เยห็นดวงชยเสนสสโสมาต่ขอผาน้องเต็งจะเป็นมีห้องเงี่ยงดองห้องกัะพีตาผู้ขึ้นมือนี้นั่งหลากสิวานำบ่อน้องคุณนี่ท่านเะไอยากได้โผล่ผ่อนน้องได้โสดข้าจ้นั่งก่อนข้าก็ห้องก่หากว่าท่านอยากตายก็จะพูดเสียเวลาขอมาเลย น้ำถาวเชียงน,นาวขำมองแตกตีตามจิดางนาวในเมืองดีจังใดนี้ดาไดเหียเ่ยวพ้นหมอกทำทั้งแก้วแหวนึ้นเข้าน้าหมาม้าบอไห้วันได้สิแดงเนี่ยภูแล้วเราจะกลับพระโอ้เกิดยังึ้นเป็นข้าเสด็จพวเอเสด็จเมงเพนูค่ได้ตอนนี้มีชาวาทยจาังสาวเมืองมาอญ่างสิ้งูอขอต้าไปไปลูเป็นมิ่งเจ้าสิว,วาจะไหนกันลู คามโค้งในี่ชั้นเจ็นแล้วเียบอกรับด้วยก้าพระเจ้าค่ะขอหน้เอ